ค่ะ
เอาละมาอีกหนึ่งเรื่องราวของการจับกุมครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามคดีทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชเนี่ยนะครับได้ร่วมปฏิบัติการบุกจับกุมร่วมกับชุดเฉพาะกิจกรมทางหลวงเกี่ยวกับเรื่องของคดีการเก็บส่วยรถบรรทุกในพื้นที่เป้าหมาย สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่คาราคาซังนะพี่แอนนะ
ค่ะ
มาเป็นระยะเวลากว่า สิบถึงยี่สิบ ปีแล้วพบว่าครั้งนี้เนี่ยมีผู้เสียหายกว่า สามสิบ รายด้วยกันครับคุณผู้ชมครับมูลค่าความเสียหายรวมแล้วทั้งสิ้นเกือบเกือบสองร้อยล้านบาทเลยนะ
ค่ะ อืม
มหาศาลจริงๆ
ค่ะ
โดยสำนักงานปปชเนี่ยพร้อมด้วยตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐได้ร่วมมือกันลงพื้นที่เปิดปฏิบัติการทลายเครือข่ายครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับส่วยรถบรรทุกเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศด้วยกันเพื่อเป็นการกวาดล้างครั้งใหญ่จับกลุ่มและแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามจำนวนสามหมายจับด้วยกันในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดชัยภูมิจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดนครปฐมชลบุรีเชียงใหม่และกรุงเทพมหานครนะครับ จากปฏิบัติการดังกล่าวนี้นะครับเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมเปิดปฏิบัติการล้างบางเจ้าหน้าที่ทางหลวงรับส่วยพบบัญชีม้าเงินหมุนกว่าสองร้อยล้านบาทครับผู้ต้องหาคนสำคัญในขบวนการดังกล่าวได้จำนวนมาทั้งสิ้นสามรายครับประกอบไปด้วยนายนพดลแสนงายอายุห้าสิบเจ็ดปีตำแหน่งนายช่างเครื่องกลอาวุโสหัวหน้าสถานีตรวจสอบน้ำตรวจสอบน้ำหนักอุบลราชธานีขาออกกรมทางหลวงและเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจสปอตเช็คนายอเนกคำโฉมครับอายุห้าสิบเก้าปีตำแหน่งนายช่างเครื่องกล ชำนาญงานหัวหน้าสถานีตรวจสอบน้ำหนักด่านขุนทดขาเข้านครราชสีมาและนายธงชัยเต็มฟอร์มหรือบอยอายุสามสิบแปดปีนี่เป็นพลเรือนนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นหน้าเสือคอยเคลียร์กับผู้ประกอบการรถบรรทุกตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามข้อหาเป็นเจ้าเจ้าพนักงานร่วมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตเป็นเจ้าพนักงานของภาครัฐร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและสนับสนุนเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพร้อมกับมีการเชิญตัวนายประทินโพชัยรัตน์อายุสามสิบเก้าปีซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีม้ามารับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันครับ เรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกได้ยื่นเรื่องร้องเรียนเข้ามาครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ถูกกลุ่มเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงดังกล่าวร่วมกับพลเรือนเรียกเก็บส่วยรถเครนแล้วก็รถบรรทุกน้ำหนักเกินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปีที่แล้วเจ้าหน้าที่จึงเร่งทำการสืบสวนสอบสวนตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าวก่อนจะพบข้อมูลสำคัญว่าเจ้าหน้าที่รัฐกลุ่มนี้ครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่สำนักควบคุมน้ำหนักยานพาหนะหรือว่าสคนนะครับหน่วยงานในสังกัดของกรมทางหลวง มีหน้าที่สืบสวนจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินที่วิ่งบนทางหลวงแต่กลับใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจเรียกเก็บเงินส่วยรายเดือนจากผู้ประกอบการเพื่อแลกกับการไม่ถูกจับกุมดำเนินคดีโดยมีนายธงชัยซึ่งเป็นพลเรือนเนี่ยทำหน้าที่เป็นคนเจรจาเรียกรับเงินแทนหากผู้ประกอบการรายใดไม่ทำตามก็จะถูกกวดขันจับกุมอย่างหนักจนกระทบต่อกิจการไปโดยทำเช่นนี้มานานหลายปีแล้วครับทั้งนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับเอ่อหกสิบสอง เลยนะครับถึงปี หกสิบสาม ก็มีผู้เสียหายรวมกันมากกว่า สามสิบ รายด้วยกันมูลค่าความเสียหายนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทและเงินส่วยหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสี่แสนบาทต่อเดือนด้วยครับโดยเงินที่ได้มานั้นก็จะถูกโอนไปยังบัญชีม้าของนายประทินก่อนจะถูกโอนถ่ายไปยังกลุ่มเจ้าหน้าที่หัวหน้าขบวนการดังกล่าวตามลำดับครับเจ้าหน้าที่จึงดำเนินการสืบหารวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำบุคคลต่างๆกว่า สามสิบ รายที่เกี่ยวข้องและก็เกี่ยวโยงไปถึงและขออำนาจศาลออกหมายจับจนนำมาซึ่งการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งสามรายในคราวนี้ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิและจังหวัดเพชรบูรณ์ครับขณะนี้ครับอยู่ช่วงระหว่างการนำตัวไปตรวจค้นห้องที่ทำงานที่ด่านบางปะอินและก็ด่านวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดของผู้ถูกกล่าวหาและขยายผลการสืบสวนสอบสวนถึงความเชื่อมโยงกับผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการดังกล่าวนี้เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในลำดับต่อไปไปฟังเสียงของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบก.ในข่าวนี้ครับ
ช่วงนั้นน่ะมันมีหนังสือร้องเรียนเข้ามานะครับ ผมก็ได้ นำเรื่องที่มีหนังสือร้องเรียนเนี่ย ไปปรึกษากับท่านอธิบดีกรมทางหลวงคนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ท่าน ท่านได้ ฝากผมมาว่าให้ดำเนินการ กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ การทุจริตอันนี้ ให้เด็ดขาดนะครับก็ฝากฝากผมมา ผมก็ได้ทำการ ร่วมกันสืบสวน ข้อมูลนะครับ จนพบว่า จากหนังสือร้องเรียนเนี่ย นี่เป็นเพียงแค่จุดเดียว จากอีกหลายๆจุดทั่วประเทศ นะครับจุดตรงนี้นะครับพบว่ามีผู้เกี่ยวข้อง ในในวงนี้นะในวงนี้ อ่าซึ่งมีหัวหน้า นายนพดลเนี่ย สี่คน นะครับสี่คนเนี่ย ดำเนินการ ทุจริตเรียกรับเก็บส่วย นะครับมาตั้งแต่ปีหกสอง ถึง กลางปีหกหก ซึ่งตอนนั้น ส่วยสติ๊กเกอร์เริ่มหมดไปแล้วเนี่ย เราพบว่า ข้อมูลย้อนหลัง นะครับที่เรา ไปตามเก็บมาได้เนี่ย ปรากฏว่า มีเงิน ไหลเวียน ในบัญชีม้า จำนวนสองร้อยกว่าล้านบาท ในช่วงเวลาสี่ปี ก็ถ้าเปรียบเทียบก็คือวันละประมาณห้าล้านบาท
ผู้บัญชาการของทางสอบสวนกลางนี่ทางจรูญเกียรติก็พยายามที่จะเข้มงวดในเรื่องนี้อย่างมากทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของคดีของการที่เจ้าหน้าที่รัฐเข้ามามีส่วนเอี่ยวกับเรื่องของการเก็บส่วยทางหลวงครั้งนี้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ยากปากคอกแล้วก็มันคาราคาซังมานานแล้วมันเกิดขึ้นพอจับกุมก็เงียบหายไปพอกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งพอเงียบๆไปเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งในคราวนี้ก็ต้องมีการปรูพรมในการที่ตรวจจับกันมา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม
ถึงสิบเอ็ดจุดทีเดียวแล้วก็เจอขึ้นมาโอ้โหเกือบเกือบสองร้อยล้านนะไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว
โอ้เยอะค่ะ อืม ค่ะ